ให้เสียงเพลงนี้แทนความคิดถึง เพื่อเธอได้ยินแล้วเธอจะซาบซึ้งใจ คนทางนี้เขาเหน็บหนาว
คุณหลวง มะรืนนี้แล้วนะขอรับ
ข้ายังมีวันพรุ่งนี้อีกวันหนึ่ง ข้าจะทำให้แสงดาวใจอ่อนให้ได้
คุณหลวงเคยได้ยินคำทำนายหรือไม่
คำทำนายอันใดหรือ
ข้าได้ยินนางข้าไทยซุบซิบกัน ว่าเคยมีคำทำนาย ว่าเจ้านางยอดล่าและเจ้านางดาราลาย จะแย่งชิงผู้ชายคนเดียวกัน และจะกลายเป็นศัตรูกัน ถึงขั้นเจ้านางดาราลายสาบานตนไว้อย่างหนักแน่น ว่าจะไม่มีวันทำเช่นนั้นเป็นอันขาดเลยนะขอรับ
ท่านเข้าใจผิดแล้ว ต่อให้ไม่มีคำสาบาน ไม่มีคำทำนาย ข้าก็ยังยืนยันเช่นเดิม
ว่าท่านไม่เคยรักข้าเลย
ใช่
ถ้าเป็นเช่นนั้น ท่านก็โปรดจงรู้ไว้ ต่อให้มีคำสาบาน ต่อให้มีคำทำนาย ตัวท่านก็ไม่ใช่ผู้แย่งชิง เพราะใจข้าทั้งหมดมอบให้ท่านเพียงผู้เดียว
ข้าเคยได้ยินว่า ใจคนแปรเปลี่ยนตลอด
นั่นไม่ใช่ใจข้า
ข้าฟังท่านพีรีพีไรมามากพอ จงกลับไปเสีย เพราะวันพรุ่ง ท่านมีเรื่องต้องทำอีกมาก
ใช่ วันพรุ่งสำคัญยิ่ง เพราะคือวันที่ส่งข้าไปจองจำตลอดชีวิต
จงไปเสีย ยายยังไม่ไปอีก
ข้าเพิ่งมาจะให้ข้าไปไหนหรือ
เจ้าพี่
เจ้าขับผู้ใดกัน ได้จึงดุร้ายถึงเพียงนี้
ข้าขับพิทิพิทิมเจ้า สองคนนั้นตามข้าแจ แล้วเจ้าพี่มาทำอันใด ยายไม่บ่มผิวอยู่แต่ในเรือน
บ่มผิวอันใด เจ้านี่ก็ดีแต่พูดเล่น ข้าก็มาตามเจ้ากลับคุ้มนะสิ พี่เทพ
เจ้านาง
มายืนอันใดตรงนี้เจ้า
ที่นี่ ช่วยทำให้ใจพี่สงบลงได้บ้าง
เทพร้อนใจอันใดเจ้า
จักเร่งวันเร่งคืนไปใหญ่เจ้า
วันพรุ่งก็เพียงแค่อีกมิกี่ชั่วยามเจ้าหลวงเทพ
เดือนคืนนี้มีเพียงครึ่งดวง ยังไม่สวยงามเท่าใดนะ
ฟ้าคืนนี้เดือนครึ่งดวงใจดีนัก เปิดทางให้ดวงดาวได้ส่องสว่างระยิบระยับบ้าง
เมื่อผ่านพ้นคืนนี้ ดวงตะวันส่องแสงทาบทอฟ้า จะเป็นวันใหม่
ทิ้งวันเก่าไว้เบื้องหลัง วันใหม่ ชีวิตใหม่
ในวันใหม่ของข้าเจ้า จะมีท่านเป็นดวงตะวันส่องนำทาง พี่คือดวงตะวัน ข้าคือจันทรา
สักวัน แสงนั้นจะต้องส่องสว่างกลางใจพี่
เจ้า พี่เทพ คืนนี้ผู้คนคงตระเตรียมงานกัน คงจะดึกดื่นค่อนคืน ข้าจะเล่นเพลงขับกล่อมให้คนพวกนี้
เจ้านางใจดียิ่งนัก
ดารารายคงจะค่อนว่าหนวกหูยิ่งนัก <laughs>
เจ้านางน้อยยังอยู่ที่ชายป่าไม่ใช่หรือ
ดารารายเพิ่งกลับเมื่อบ่ายนี้เองเจ้า
พวกเจ้าออกไปก่อน ข้าจะคุยกับดารารายลำพัง
ท่านตา พอคืนนี้ผ่านพ้น วันพรุ่งเป็นวันแต่ง จากนั้น ข้าจะไม่ต้องเจอเจ้าพี่กับหลวงเทพอีก คำทำนายนั้น จักไม่เป็นจริงใช่ไหมเจ้า
หลานเอ้ย ในโลกนี้ไม่มีอะไรทรงอำนาจเท่ากฎแห่งกรรม ทำเช่นใดก็ต้องได้เช่นนั้น
แล้วถ้าข้าเคยทำบาปมาแต่อดีตแต่ปางก่อนเล่า
จงอย่าก่อเวรใหม่ ทำแต่ความดี บุญนั้นจะไปเจือจางกรรมเก่าได้
แค่เจือจางเท่านั้นหรือเจ้า แล้วมีสิ่งใด ที่ตัดรอนกรรมเก่าให้หมดสิ้นได้
มีสิ แต่น้อยคนนักจะทำได้
ยากเท่าใด ข้าก็จะพยายาม ท่านตา
อย่าหม่นเศร้าไปเลย อะไรจะเกิดก็ต้องเกิด เจ้าต้องเผชิญมันด้วยสติ และต่อสู้กับมันด้วยความดี
เจ้า